10 รายชื่อบอนสีดังต่อไปนี้นะครับจะเป็นบอนสีที่ทุกคนตามหามากที่สุดภายในเดือนตุลาคมนี้แน่นอนครับ และก็ทั้ง10รายชื่อนี้นะครับไม่ได้เรียงลำดับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้นแรกก็คือนางไหมครับ นางไหมถึงแม้จะเป็นบอนสีที่ค่อนข้างมีกระแสมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะครับแต่กระแสยังไม่ drop เลยนะครับยังไม่ตกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับกระแสยังไปได้ต่อนะฮะในเดือนตุลาคมทั้งเดือนทุกคนจะตามหานางไหมครับ ต้นต่อมาต้นที่2ครับ นั่นก็คืออีเหนา สาเหตุที่เป็นอีเหนานะครับเพราะว่าอีเหนานั้นเป็นบอนสี basic นะครับหมายความว่าเป็นบอนสีที่ทุกคน สามารถซื้อมาเป็นต้นแรกได้นะครับ และที่สำคัญนะครับที่จะทำให้อีเหนานั้นเป็นกระแสในเดือนตุลาคมนะครับเพราะว่า อีเหนาสวยๆกัดสีได้ขาวสะอาดนั้นยังมีน้อยนะครับทำให้คนยังต้องตามหากันอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีการซื้อขายกันมากในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ไปกันต่อครับบอนสีต้นที่3นะครับนั่นก็คือเพชรพันล้าน ฟังจากชื่อแล้วก็ไปคล้ายกับบอนสีขั้นเทพ <laughs> อยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับเพชรพันล้านเนี่ยแต่จริงๆแล้วเพชรพันล้านยังไม่ถึงขั้นกับเป็นบอนสีขั้นเทพนะครับลักษณะของเขาจะคล้ายๆฮกหลงนะครับแต่ว่าสีสันค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับมีสีเขียวกับชมพูแดงตัดกันนะครับ มาถึงบอนสีตัวที่4ของเรานะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าในเดือนกันยายนนี้ฮอตจริงๆนะครับบอนสีต้นนี้นะครับหงสุวรรณ ด้วยรูปร่างและลักษณะของบอนสีหงสุวรรณนะครับก็สามารถที่จะไปต่อได้ในเดือนตุลาคมนะครับและยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกเยอะมากเลยนะฮะ บอนสีตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัวที่5นะครับสำหรับวิดีโอนี้แล้วนะครับนั่นก็คือพระนคร สำหรับบอนสีพระนครนะครับก็ตีกระแสคู่กันมาเลยนะครับกับนางไหมนะครับซึ่งพระนครนั้นก็เป็นบอนสีที่แผลงมาจากนางไหมนะครับแล้วก็มีความสวยงามมากนะครับก็ ไปไม่ยากนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับทุกคนก็ยังต้องการพระนครอีกจำนวนมากแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถีบตัวสูงแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีปริมาณน้อยนะในท้องตลาดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับบอนสี5ตัวแรกที่ผมได้กล่าวไปนะครับตรงกับใจท่านผู้ชมบ้างหรือเปล่านะครับถ้าตรงกับใจก็คอมเมนต์ได้เลยหรือว่าไม่ตรงกับใจก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะฮะ งั้นเราไปต่อกันที่บอนสีตัวที่6เลยนะครับนั่นก็คือชายชน ชายชนนั้นถือว่าเป็นบอนสีที่เรียกว่าดาวค้างฟ้าไปแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะอยู่โผไหนนะครับโพไหนนะฮะชายชนก็จะต้องติดโพทุกช่องทุกสำนักไปเรื่อยๆนะครับแม้แต่เดือนตุลาคมนี้เองนะฮะก็จะต้องติดอยู่ในโผเช่นเดียวกันฮะ มาต่อกันที่บอนสีตัวที่7นะครับที่จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเดือนตุลาคมนี้นะครับนั่นก็คือมัคควานรังสรรค์ครับผม มัคควานรังสรรค์นะครับเป็นบอนสีที่ทำคะแนนได้ดีมากๆนะครับในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับแม้แต่ร้านต้นไม้เองนะครับที่เป็นโหมดออฟไลน์ที่คนเขาไปเดินดูกันเนี่ยนะครับเขาก็ถามหามัคควานรังสรรค์กันเยอะมากนะครับแล้วก็ราคาได้พุ่งตัวขึ้นมาประมาณนึงนะครับยังไม่สูงมากยังเอื้อมถึงกันอยู่นะฮะและในเดือนตุลาคมนี้ก็จะเป็นเดือนทองของมัคควานรังสรรค์ครับ ก็ใกล้จะครบ10บอนสีตัวเด่นตัวดังที่จะเปรี้ยงปร้างนะครับในเดือนตุลาคมนะฮะ มาต่อกันที่ตัวที่8ครับนั่นก็คือฮกหลง ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบอนสีฮกหลงนั้นนะครับในช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับกระแสเขาแรงมากๆ top form มากๆนะครับไม่ว่าจะสำนักไหนทำรีวิวหรือทำอะไรเกี่ยวกับฮกหลงนะครับคลิปทุกคลิปจะถูกจับตามองนะครับแล้วก็มียอดวิวสูงมากๆนะครับส่งผลให้ฮกหลงนั้นนะครับกลายเป็นบอนสีสุดฮิตประจำเดือนกันยายนช่วงโค้งสุดท้ายและก็ต้องต่อมาในเดือนตุลาคมอย่างแน่นอนครับ ไปกันต่อครับมาถึงบอนสีต้นที่9นะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือ พรหมพิมานครับผม ถ้าพูดถึงบอนสีพรหมพิมานนะครับอาจจะเป็นบอนสีที่ไม่ได้มีกระแสหวือหวาเปรี้ยงปร้างเหมือนตัวอื่นๆนะครับแต่เป็นบอนสีที่นักสะสมตามหาและก็พูดถึงกันอยู่บ่อยๆนะฮะ ด้วยสีสันและรูปทรงเฉพาะตัวนะครับทำให้พรหมพิมานนั้นนะฮะราคาได้ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ และบอนสีตัวสุดท้ายที่ติดโผมาในวันนี้นะครับอาจจะเป็นบอนสีนอกกระแสหลายคนอาจจะ รู้จักหรือว่ายังไม่รู้จักก็อาจจะมีนะครับนั่นก็คือ ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองนะครับนั้นถือได้ว่าเป็นบอนสีนอกกระแสที่ราคาพุ่งแรงอีกตัวหนึ่งนะครับคล้ายๆกับธาตุบางแก้วนะครับก็ ด้วยสาเหตุต่างๆนะครับทำให้ศิลาหุ้มทองนั้นไม่อาจตัดออกจากโพลได้เลยนะครับเพราะว่าในเดือนตุลาคมนี้เดี๋ยวคนจะต้องพูดถึงศิลาหุ้มทองเป็นจำนวนมากครับ บอนสีทั้ง 10 รายชื่อที่ผมกล่าวมานะครับก็เกิดจากการรวบรวมสถิติของผมนะครับที่มองเห็นจากโลกออนไลน์นะครับแล้วก็กระแสต่างๆที่ทุกคนได้พูดคุยถามถึงนะครับแล้วก็ดูจากแนวโน้มแล้วก็ความต้องการของตลาดนะครับแนวโน้มราคาแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับและเชื่อว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับบอนสีทั้ง10ตัวนี้นะฮะจะเป็นบอนสีที่ทุกคนต้องการถามหาแล้วก็พูดถึงมากที่สุดครับ แต่ถึงอย่างไรซะนะครับการวิเคราะห์ก็คือการวิเคราะห์นะครับอาจจะถูกอาจจะผิดก็เป็นไปได้นะครับขอให้ทุกคนนะครับนำข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณาไปวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับถ้าใครอยากจะดูคลิปต่อไปก็มุมซ้ายบนขวาบนได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะกดติดตามผมนะครับก็รูปโปรไฟล์วงกลมตรงกลางนะครับกดได้เลยนะครับแล้วเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ